คุณจะเชื่อไหมเมื่อลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อตา แค่สิบวันต่อมาความลับที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดถึงก็ถูกเปิดเผย บ้านหลังนี้ซ่อนอะไรไว้ในความมืด เรื่องราวที่จะทำให้คุณตะลึงและไม่กล้าหลับตา อย่าพลาดติดตามจนจบเพราะทุกวินาทีมีความหมาย ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อผัว สิบวันผ่านไปเธอค้นพบความลับสุดช็อก ฝนตกหนักในคืนแรกที่เธอย้ายเข้ามา เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเข้ากระดูก บ้านหลังใหญ่เงียบจนน่าขนลุก กลิ่นไม้เก่ากับกลิ่นกำยานอ่อนๆลอยคลุ้ง เธอเดินผ่านโถงทางเดินยาว ไฟเพดานกระพริบวูบวาบ ภาพถ่ายครอบครัวเรียงรายเต็มผนัง แต่ไม่มีรูปของแม่สามี แม่เสียไปนานแล้ว พ่อผัวพูดเบาๆดวงตาไม่สบตาเธอ เธอไม่ถามต่อ แค่พยักหน้าแล้วเดินขึ้นบันได คืนต่อมาเธอตื่นกลางดึก เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลอดจากห้องเก็บของ เสียงนั้นเย็นเยือกเสียดแทงหัวใจ เธอเดินตามเสียงไป มือสั่นขณะจับลูกบิดประตู ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงกลิ่นชื้นและกลิ่นกำยานแรงขึ้น มุมหนึ่งของห้อง มีกรงเหล็กขึ้นสนิมตั้งอยู่ ข้างในวางกล่องไม้ขนาดเท่าร่างคน เธอยื่นมือไปเปิดกล่องนั้น เสียงไม้ลั่นเอียดชวนขนลุก ภายในมีชุดเจ้าสาวสีขาวเก่า และรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเธออย่างน่าขนลุก เธอถอยหลังแทบสะดุดล้ม ใจเต้นแรงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่น รูปถ่ายหล่นจากมือเผยให้เห็นลายเซ็นด้านหลัง รักตลอดไปจากพ่อถึงลูกสะใภ้ของแม่ เธอรีบออกจากห้อง วิ่งลงบันไดแต่กลับเห็นพ่อผัวยืนรออยู่ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่คนเดิมที่ใจดีในวันแต่งงาน เขายิ้ม แต่ในตาไร้แวว มือของเขาถือสร้อยเส้นหนึ่ง เป็นสร้อยที่แม่สามีเคยใส่ตามคำบอกเล่าในบ้านนี้ว่า แม่ตายจากอุบัติเหตุ แต่ในสมุดบันทึกที่เธอพบใต้กล่อง เขียนไว้ว่า ถ้าเธอรู้ความจริงฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปอีกคน เธอหอบหายใจถี่ เหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลัง สมองพยายามประมวลผลทุกอย่าง แต่ร่างกายกลับสั่งให้หนี เธอวิ่งไปที่ประตูหน้า แต่ลูกบิดกลับถูกล็อกจากด้านนอก เสียงฝนยังคงกระหน่ำ สายฟ้าแลบวาบส่องผ่านกระจก เงาของพ่อผัวสะท้อนชัดบนผนัง เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด หนูไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม เสียงเขาเยือกเย็นแต่ชัดเจน เธอสั่นศีรษะน้ำตาไหลอาบแก้ม มือเขายื่นมาลูบเส้นผมของเธอเบา หาหะ แต่เธอรู้สึกเหมือนงูเลื้อยผ่านต้นคอ เขากระซิบ แม่ของเธอเคยอยู่ที่นี่ เธอเบิกตากว้าง ความหนาวพุ่งวาบขึ้นสู่หัวใจ แม่เธอคือภรรยาคนแรกของฉัน เสียงเขานิ่งสนิท ไม่มีแม้ความรู้สึกผิดในคำพูด โลกของเธอพังทลายลงตรงนั้น ทุกคำถามที่เคยสงสัยเริ่มชัดเจน เหตุผลที่เขาเลือกเธอ เหตุผลที่เธอรู้สึกคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก เธอหันกลับ วิ่งขึ้นชั้นสองหวังหาทางหนี แต่บันไดทุกขั้นเหมือนยิ่งสูงยิ่งห่างจากทางออก ในกระจกตรงปลายโถง ภาพสะท้อนของเธอไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว มีผู้หญิงอีกคนยืนซ้อนด้านหลัง ชุดเจ้าสาวสีขาวเก่าเปื้อนเลือด ดวงตาแดงก่ำมองตรงมา เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะของแม่ตัวเอง เธอถอยหลังชนกับผนังเย็นเฉียบ มือสั่นควันหาทางเปิดประตูห้องข้างๆ กลอนเหล็กขึ้นสนิมเปิดออกอย่างฝืดเคือง ภายในห้องไม่มีแสงใดๆนอกจากแสงฟ้าผ่าจากหน้าต่าง ในห้องนั้น มีโต๊ะเขียนหนังสือเก่า มีสมุดปกหนังสีดำวางอยู่บนกลางโต๊ะ เธอเปิดมันอย่างลังเล หน้ากระดาษเต็มไปด้วยลายมือเร่งรีบ เขียนซ้ำไปซ้ำมาคล้ายคนเสียสติ เขาไม่ใช่คนเขาไม่แก่ลงเลยสักวัน ฉันหนีไม่ได้ ลูกต้องไม่รู้ความจริง ทุกประโยคจบลงด้วยชื่อของแม่เธอ ชื่อที่เธอจำได้ตั้งแต่เด็ก ชื่อที่เธอเคยเห็นบนป้ายหลุมศพในสุสานเก่า น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง ความกลัวกลายเป็นอัมพาต เสียงประตูห้องปิดลงอย่างแรง เธอหันขวับไป พ่อผัวยืนอยู่ตรงนั้น สายตาเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ผิวหน้าค่อยๆลอกออกเผยให้เห็นบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ แม่ของเธอขัดขืน แต่เธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป เขายื่นมือออกมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะไหล่เธอ เธอกรีดร้องอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ เพดานเริ่มบิดเบี้ยว พื้นห้องหายไปกลายเป็นความว่างเปล่า และเธอก็ตกลงไป ลึก ลึกลงไปในเงามืด ที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบของผู้หญิงหลายคน เสียงที่ร่ำไห้ เสียงที่หัวเราะ เสียงที่เรียกชื่อเธอพร้อมกันทุกมุมของห้องนั้น เธอพยายามปิดหู แต่เสียงยังดังชัดในหัว เหมือนมีบางอย่างไต่ผ่านหนังศีรษะ เย็น เหนียว เหมือนเส้นผมของคนตาย เธอหายใจไม่ออก อากาศในนั้นหนาแน่น กลิ่นอับชื้นกลิ่นเลือดแห้งและกลิ่นกำยานที่แรงขึ้นทุกวินาที จากความมืดเบื้องล่าง มีแสงสีแดงสลัวโผล่ขึ้นมา คล้ายประตู ประตูที่มีตราสัญลักษณ์ประหลาดสลักไว้ เธอรู้โดยไม่รู้ว่ารู้ได้อย่างไร ว่านี่คือที่ที่แม่ของเธอถูกขังไว้ และที่เดียวกันกับที่เขาพาภรรยาทุกคนมาก่อน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจากด้านหลัง ช้า ชัด แน่นอน เธอหันกลับไป เห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดเจ้าสาว ยืนมองเธอจากระยะเพียงไม่กี่ก้าว เลือดหยดจากชายกระโปรงลงพื้นอย่างเงียบงัน ริมฝีปากของเธอขยับ ไม่มีเสียงแต่คำที่เปล่งออกมาชัดเจน หนีไม่ได้เขาอยู่ในเลือดของเธอ เธอสั่นไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหยุด เธอถอยหลังชนกับประตูสีแดง ประตูเปิดออกเองช้า หาหะ ภายในเต็มไปด้วยภาพติดตา ร่างของผู้หญิงหลายคน ถูกแขวนด้วยโซ่และริบบิ้นเจ้าสาว ทุกคนมีใบหน้าเหมือนกัน เหมือนเธอ เหมือนแม่ เหมือนบางสิ่งที่เขาสร้างขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอหันหนี แต่พ่อผัวก็ยืนขวางอยู่แล้ว ดวงตาของเขาเปล่งแสงสีแดง ริมฝีปากแสยยิ้ม เธอสมบูรณ์แบบที่สุด ดีกว่าแม่เธอดีกว่าทุกคน เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้น เธอก้าวถอยหลังจนหลังชนกับผนังหินเย็นเฉียบ แล้วเสียงกระซิบของแม่ก็ดังขึ้นอีกครั้งในหัว มีทางเดียวหยุดเขาก่อนที่เธอจะหายไปตลอดกาล เธอกัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือควานหาสิ่งใดก็ตามที่อยู่ใกล้ตัว นิ้วเธอสัมผัสได้ถึงเศษโลหะบางอย่าง คม เย็น หนักพอจะใช้ป้องกันตัว พ่อผัวเข้ามาใกล้ สายตาเขาเปล่งแสงบ้าเลือด เธอไม่ลังเลอีกต่อไป ฟาดโลหะใส่เขาเต็มแรง เสียงกระแทกดังสนั่น เลือดสีดำกระเซ็นลงพื้นหิน เขาเซถอยหลัง แต่หัวเราะ เสียงหัวเราะของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ บาดลึกเข้าในจิตใจ เธอก็เหมือนแม่เธอ คิดว่าฉลาดคิดว่าหนีได้ เธอวิ่งผ่านเขา พุ่งออกจากประตูแดงที่ยังเปิดอยู่ เสียงวิญญาณรอบด้านกรีดร้อง เหมือนพยายามดึงเธอกลับเข้าไป แต่เธอไม่หยุด ไม่แม้แต่จะหันมอง บันไดหินยาวเหยียดทอดขึ้นไปในความมืด เธอวิ่งขึ้นไปร่างกายเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้น แต่เธอรู้ถ้าเธอหยุด เธอจะไม่เหลืออะไรอีกเลย แสงจากปลายทางเริ่มปรากฏ อบอุ่น ปลอดภัย มือของใครบางคนยื่นมาจากปลายบันได เธอยื่นมือกลับไป ทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งในหัว เขายังตามมา เธอหันกลับ เห็นร่างพ่อผัวไต่ขึ้นมาจากความมืด แขนขาบิดเบี้ยวเหมือนสัตว์นรก ดวงตาเขาแดงฉาน และเขาก็พูดคำสุดท้ายที่ทำให้เธอแข็งค้างอยู่ตรงนั้น เพราะเธอคือฉัน คำพูดนั้นกระแทกใจเธอเหมือนฟ้าผ่า โลกทั้งใบหมุนคว้าง เสียงรอบข้างดับเงียบ มีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังอื้ออึง เพราะเธอคือฉัน ประโยคนั้นสะท้อนซ้ำในหัว เธอพยายามปฏิเสธ แต่ภาพทุกอย่างเริ่มชัดเจน ความทรงจำบางอย่าง ไม่ใช่ของเธอ แต่เธอกลับจำได้ ภาพผู้หญิงสวมชุดเจ้าสาว นั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แต่งหน้าให้ตัวเองด้วยมือสั่นเทา เสียงกระซิบจากกระจก สวยมาก เธอพร้อมแล้ว ภาพหญิงคนนั้นหันมามอง ในกระจก คือใบหน้าของเธอเอง เธอกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ราวกับมีเงามืดอัดแน่นอยู่ข้างใน ร่างพ่อผัวเลื้อยเข้ามาใกล้ ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างเขาผสมกับเสียง กับเงา กับตัวตนของทุกคนที่เคยตกอยู่ในกับดักนี้ เธอเกิดมาเพื่อเป็นฉัน เสียงของเขาเปลี่ยน ลึกขึ้นหนักขึ้น เลือดเราคือวงจร เธอหนีมันไม่ได้ มือของเขายื่นมา ผ่านอากาศหนาวเย็นจนเป็นน้ำแข็ง ปลายนิ้วแตะหน้าผากเธอ ทันใดนั้น ภาพนับพันพรั่งพรูเข้ามาในหัว หญิงสาวในอดีต แม่ของเธอ ยายของเธอ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ทุกคนแต่งงาน ทุกคนตาย ทุกคนถูกเขากลืนเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับเขา และตอนนี้ ถึงตาเธอแล้ว เธอแทบทรุด เข่ากระแทกพื้นหินแข็ง ร่างสั่นสะท้าน หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ไม่ เสียงของเธอเบาราวกระซิบ แต่มันคือคำปฏิเสธจากลึกที่สุดในจิตใจ เขาหัวเราะ เสียงนั้นก้องสะท้อนทุกทิศทาง จนพื้นใต้เท้าเริ่มสั่น เธอปฏิเสธไม่ได้ มันอยู่ในตัวเธออยู่แล้ว เธอยกมือขึ้นแตะหน้าผาก รู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเติบโตจากข้างใน หนอนสีดำไหลผ่านผิวหนังเหมือนเธอกำลังเน่า เธอกรีดร้อง เสียงนั้นปลุกบางอย่างในอากาศ เหมือนผนังรอบตัวเริ่มแตกร้าว เธอหอบหายใจ จับจังหวะสุดท้ายที่พอเหลืออยู่ คว้าเศษโลหะจากพื้น แทงเข้าไปที่ฝ่ามือของตัวเอง เลือดสาดกระจาย ไหลลงพื้น กระแทกกับตราสัญลักษณ์ประหลาด ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยระเบิดพร้อมกัน แสงสีแดงดับวูบ พ่อผัวหยุดนิ่ง ร่างของเขาเริ่มแตกเป็นเสี่ยง เหมือนแก้วถูกทุบ สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นตกใจ จากนั้น เจ็บปวด เธอทำอะไร เขาเอ่ยทั้งที่ร่างกายสั่นกระตุก เธอจ้องเขา แม้ดวงตาจะพร่ามัวจากเลือด แต่เสียงของเธอกลับแน่นชัด ฉันไม่ใช่เธอ ฉันไม่ใช่ใครทั้งนั้นที่เธอเคยหลอกใช้ รอยเลือดบนพื้นเริ่มเปล่งแสง ตราสัญลักษณ์ลุกไหม้ เสียงผู้หญิงนับร้อยเปล่งเสียงร้องประสาน เป็นเสียงแห่งการปลดปล่อย ไม่ใช่ความทรมานอีกต่อไป เงาร่างของเขาถูกดูดกลับเข้าสู่ผนัง ละลายไปพร้อมกับเงามืด เสียงสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ เรายังไม่จบกัน เธอทรุดตัวลงกับพื้น ลมหายใจขาดห้วง เหงื่อไหลปะปนกับน้ำตา แต่ในอกเธอรู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ผนังรอบตัวค่อยๆ สลาย เสียงกระซิบเงียบลง ความมืดถอยห่าง แทนที่ด้วยแสงสีขาวนวล อบอุ่น นิ่ง และสงบ บันไดหินแปรเปลี่ยนเป็นทางเดินไม้เก่า บ้านหลังเดิมกลับมาอยู่ตรงหน้า แต่ทุกอย่างเงียบ ว่างเปล่า ไร้เสียง ไร้เงา เธอเดินไปอย่างระวัง ภาพถ่ายบนผนังเปลี่ยนไป หน้าของแม่ ของเธอ ของหญิงสาวในอดีต ถูกแทนด้วยภาพวิว ภูเขา แม่น้ำ ธรรมชาติที่ไม่มีใคร เธอเดินเข้าไปในห้องโถง โต๊ะไม้ตัวเดิมตั้งอยู่กลางห้อง มีกล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่ เธอลังเล แต่มือก็ยื่นไปเปิด ภายในกล่อง มีเพียงสร้อยเส้นเดียว สร้อยของแม่ และจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่น หาหะ ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้แปลว่าเธอรอด ฉันขอโทษที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ขอโทษที่ไม่เข้มแข็งพอจะตัดวงจรนี้เอง เธอกัดริมฝีปาก น้ำตาไหลเงียบ หาหะ แต่หัวใจเริ่มเบาขึ้น เธอพับจดหมายเก็บไว้ หยิบสร้อยขึ้นมา มองมันในแสงแดดอ่อน หาหะ ที่ส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง จากด้านหลัง เสียงฝีเท้าดังขึ้นหนึ่งครั้ง ช้า หนัก และหยุดอยู่เพียงหลังเธอไม่กี่ก้าว เสียงที่เธอไม่ควรได้ยินอีก แต่กลับชัดเจน ลูกคิดว่ามันจบง่ายขนาดนั้นหรือ เธอแข็งค้าง มือที่ถือสร้อยแน่นเริ่มสั่น ลมหายใจติดขัดในลำคอ ราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นของเหลวข้นเหนียว เสียงนั้น เสียงของเขา ยังคงเย็นชาลึกและนิ่งราวกับไม่มีจิตวิญญาณ เธอค่อยๆหันกลับ ช้า ช้าที่สุด กลัวว่าสิ่งที่เห็นจะทำลายสติเธออีกครั้ง และเธอเห็นเขา พ่อผัว แต่ร่างกายเขาไม่เหมือนเดิม ผิวหนังโปร่งใสราวกับเงา เหมือนควัน เหมือนเขาไม่มีรูปร่างที่แท้จริงอีกแล้ว เขายืนอยู่กลางแสงแดด แต่แสงกลับไม่แตะต้องเขา เงาเขาทอดยาวไม่สิ้นสุด ลามไปทั่วพื้น เหมือนกำลังกลืนบ้านทั้งหลัง เลือดมันลึกกว่าเจตนา บ้านหลังนี้จำได้ว่าใครเป็นของมัน และตอนนี้มันเลือกเธอ พื้นเริ่มสั่น เพดานร้าว แสงแดดถูกบีบให้หายไป เหลือเพียงแสงสลัวสีเลือด เธอกรีดร้อง คว้าสร้อยในมือแน่น เหมือนมันคือเชือกเส้นสุดท้ายที่รั้งเธอไว้กับความจริง สร้อยเปล่งแสงวูบ แรงจนทำให้เขาผงะถอยหลัง เงาของเขาหดลง ตัวสั่นกระตุก เสียงแหลมสูงแหวกอากาศ เธอใช้จังหวะนั้น โยนสร้อยเข้าไปกลางเงาของเขา เสียงระเบิดดังขึ้น เงาทั้งหมดแตกกระจายเหมือนกระจกถูกทุบ เขากรีดร้อง ร่างสลาย หายไปต่อหน้าต่อตา เงากลับคืนสู่พื้น บ้านเงียบ แสงกลับมาอีกครั้ง เธอทรุดลงกับพื้น หายใจหอบ แต่มือยังแนบอก รู้ดีว่าแม้มันจบลงตรงนี้ บางอย่างยังหลงเหลืออยู่ในตัวเธอ หัวใจเธอยังเต้นแรง เหมือนมีไฟร้อนลุกไหม้ภายใน ความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย บางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความกลัว สายตาเธอมองไปที่หน้าต่าง แสงแดดยามบ่ายทอแสงผ่านผ้าม่านบาง แต่เธอกลับเห็นภาพเลือนราง เหมือนเงาใครบางคนยืนอยู่ข้างนอก เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู วงจรยังไม่ขาด เธอยังมีหน้าที่ต้องทำ เธอพยายามขยับตัว แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ความเย็นเฉียบซึมลึกลงในกระดูก ในใจเธอเริ่มเกิดคำถาม ความลับที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปอีก ยังมีอะไรที่เธอไม่รู้ และสิ่งนั้นอาจจะเป็นอันตรายกว่าเดิม เธอลุกขึ้นยืน ตั้งใจจะค้นหาความจริงให้ลึกที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้ เธอไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่เป็นผู้สืบทอดของบางสิ่งที่น่ากลัว และเธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป ในบ้านหลังนี้ ที่ความลับยังไม่ถูกเปิดเผยหมด เธอเดินช้าๆผ่านทางเดินที่เงียบสงัด ทุกก้าวเสียงสะท้อนในหัวใจเธอ ความมืดยังซ่อนตัวอยู่ตามมุมห้อง เหมือนรอคอยให้เธอค้นพบ ประตูบานหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏขึ้น ทำจากไม้เก่าแก่เต็มไปด้วยรอยแกะสลักลึกลับ มือเธอสั่นขณะสัมผัสที่ผิวไม้ ความรู้สึกเย็นเยียบลุกขึ้นทั่วร่าง เธอเปิดประตูอย่างระมัดระวัง กลิ่นอายของอดีตอบอวลในอากาศ ภายในห้องนั้นมีสมุดบันทึกและจดหมายเก่า ปกหนังสีน้ำตาลเข้ม รอยน้ำตาและฝุ่นเกาะแน่น เธอหยิบสมุดขึ้นมา เปิดหน้าที่เขียนด้วยลายมือบาง หาหะ บันทึกของแม่ที่เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมด ความรักความหวาดกลัว และคำเตือนสุดท้ายที่ยังคงสะท้อนในใจ อย่าไว้ใจเขาเพราะเขาไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด เสียงก้องในหูเหมือนจะเตือนใจเธออีกครั้ง แต่เธอรู้แล้วว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่แท้จริง และเธอพร้อมจะเปิดเผยมัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เธอปิดสมุดบันทึกอย่างเบา หาหะ ความเงียบสงัดห้อมล้อมตัวเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความสงบที่แฝงด้วยความเข้มแข็ง แสงแดดยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้ฝุ่นละอองลอยละล่องเหมือนมีชีวิต เธอสูดลมหายใจลึก หาหะ รู้สึกถึงพลังใหม่ที่เติบโตในใจ บ้านหลังนี้ แม้จะเต็มไปด้วยความลับและเงามืด แต่วันนี้เธอเลือกที่จะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ที่ลุกขึ้นสู้ ผู้ที่พร้อมจะปิดประตูอดีตและเปิดประตูอนาคต เสียงกระซิบในหัวเงียบลง และครั้งนี้ เธอจะไม่ปล่อยให้ใครมาควบคุมเธออีกต่อไป เรื่องราวจบลงที่นี่ แต่ชีวิตของเธอ เพิ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่อย่างแท้จริง